การบริหารจัดการถือเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มายาวนานตั้งแต่มนุษย์เริ่มรู้จักการอยู่ร่วมกันมีการเลือกผู้นำและแบ่งงานกันทำแม้ในสมัยนั้นจะยังไม่มีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับหลักการหรือความรู้ทางด้านการบริหารจัดการแต่โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเราได้ใช้หลักการบริหารจัดการในการดำรงชีวิตและพัฒนาชุมชนหรือประเทศที่เราอยู่อาศัยมาโดยตลอดทุกยุคทุกสมัย ในยุคคลาสสิกอดัมสมิธนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษได้เสนอแนวคิดเรื่องหลักการแบ่งงานกันทำซึ่งก็คือการกระจายหน้าที่ให้คนงานแต่ละคนปฏิบัติเพียงหนึ่งหรือสองอย่างเมื่อปฏิบัตินานเข้าก็จะเกิดความชำนาญและจะนำไปสู่การเพิ่มปริมาณผลผลิตรวมซึ่งจะทำให้บุคคลในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อมาเมื่อได้มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงคริสตศตวรรษที่18องค์การมีขนาดใหญ่ขึ้นการผลิตเปลี่ยนสภาพจากการที่ทำกันในครัวเรือนมาเป็นในโรงงาน มีการใช้เครื่องจักรกลมาแทนแรงงานคนและในตอนต้นคริสตศตวรรษที่19สภาพขององค์การธุรกิจในรูปบริษัทจึงเกิดขึ้นพร้อมๆกับทฤษฎีการบริหารจัดการเชิงวิทยาศาสตร์เฟเดริกดบเิลเทลเลอร์เป็นบุคคลสำคัญทางการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์จนได้รับการขนานนามว่าปิดาแห่งการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์เป้าหมายในการทำงานของเขาคือความมีประสิทธิภาพโดยการออกแบบการทำงานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ โดยการค้นหาวิธีการทํางานที่ดีที่สุดและการศึกษาความเคลื่อนไหวและเวลาในการทํางานที่สั้นที่สุดรวมทั้งการทํางานโดยแบ่งงานตามความชานาญเฉพาะด้านของพนักงานนอกจากนี้ยังมีแฟรงค์และลิเลียนกิลเบิร์ตที่เสนอแนวคิดการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ซึ่งเน้นในเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายขณะทํางานและเฮนรี่แกนที่เป็นผู้สืบสานแนวความคิดต่อจากเทเลอร์ โดยมีความเชื่อว่าระบบการทำงานที่ดีที่สุดนั้นขึ้นอยู่กับการจัดตารางเวลาของงานและการให้รางวัลแก่ผลการปฏิบัติงานที่เหมาะสม Henry f ฟา o โยแม็กซ์และ r o b บิร์ตอเได้ชื่อว่าเป็นนักทฤษฎีการบริหารจัดการทั่วไปหรือคือผู้ที่ศึกษาและมองการบริหารทั้งระบบและนำมาพัฒนาใช้งานโดยที่ Henry f ฟา o โได้เป็นบุคคลแรก ที่เริ่มแนวคิดเกี่ยวกับหน้าที่ทางการบริหารอันประกอบด้วยการวางแผนการจัดองค์การการสั่งการการประสานงานและการควบคุมงานหรือ POCCC นอกจากนี้เขายังได้กำหนดองค์ประกอบหลักหรือเกณฑ์ทางการบริหารไว้14ข้อด้วยกัน Max Weber เป็นนักสังคมศาสตร์ชาวเยอรมันผู้คิดองค์การระบบราชการที่มีรูปแบบเฉพาะอย่างหนึ่งของสังคม มุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์โดยไม่คำนึงถึงตัวบุคคลมีการแบ่งงานมีตำแหน่งอำนาจบังคับบัญชาอาศัยความมีเหตุผลใช้หลักความรู้ความสามารถในการเลื่อนชัน้นเลื่อนตำแหน่งและมีการแบ่งงานการทำอย่างเป็นทางการตามตัวบทกฎหมายด้วยเหตุนี้จึงมีแนวคิดทางการบริหารเชิงพฤติกรรมศาสตร์เกิดขึ้นโดยเอตันเมโยได้ทำการทดลองในห้องปฏิบัติการต่างๆหลายครั้งอย่างต่อเนื่องกัน ผลการทดลองสร้างความประหลาดใจให้แก่นักวิจัยเป็นอย่างมากเพราะพบว่าการทำงานของพนักงานมีผลผลิตมากขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกต่างๆแต่เนื่องมาจากการมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันตั้งแต่นั้นมานักวิจัยต่างให้ความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับคนและแนวคิดทางด้านมนุษยสัมพันธ์มากขึ้นเช่นอับราฮัมมัสโลได้ศึกษาเกี่ยวกับความต้องการของมนุษย์ดักลาสแมเกรเกอร์ให้ความสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนและบุคคลต่างๆมากมาย ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าแนาวคิดต่างๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นสิ่งจําเป็นที่องค์การต่างๆนํามาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาบุคลากรและเสริมสร้างองค์การให้มีความแข็งแรงก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้น